สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคอเกม Avabel online นะครับวันนี้นะคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับการทำ quest นะส่วนวิธีการทำ quest นะครับก็ไม่ยากนะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำ quest ที่ถูกวิธีแล้วก็แบบลัดขั้นตอนนะครับมีสองอย่างนะครับเดี๋ยวอย่างแรกนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับทำ quest แบบถูกวิธีนะครับเมื่อเรามาโผล่ในเมืองนะเราก็กดที่คำว่า Auto Quest ครับซ้ายมือครับกดเลยครับ โอเคนะครับตัวละครของเราก็จะมาที่ map แรกนะครับแล้วก็มันก็จะวิ่งมาถาม เอ็น พี ซี นะครับแล้วก็กดข้ามหรือว่า skip ไปเลยนะครับแล้วก็กดรับ quest ทำตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็แค่นี้นะมันก็จะไปปราบมอนให้เรานะครับเพื่อนๆทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่แบบว่าเลเวลสี่ร้อยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ทำ quest เลยนะเพราะว่าผมไปทำชั้นสูงๆนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นมาแล้วนะครับเราจะสามารถแบบว่า warp ไปชั้นสูงๆได้นะครับไปฟาร์มชั้นสูงๆได้นะตัวนี้ผมก็สร้างมาเพื่อแบบว่าทดลองอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่าผมทดลองไปแล้วนะครับมันก็เป็นไปในทางที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับกดรายงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะไม่กด auto quest นะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับทำ quest ไปเรื่อยๆนะมันก็จะพาเราไปเรื่อยๆนั่นแหละไปจนถึงด่านสองด่านสามนั่นแหละ พอถึงด่านสามปุ๊บนะครับเราก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับก็เราเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองพาเพื่อนๆนะครับ ออกไปที่ด่านสามกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะลัดขั้นตอนเลยดีกว่านะ สอนแบบว่าให้กระชับที่สุดแล้วก็ ให้มันละเอียดมากที่สุดนะครับ ผมจะไปชั้นสามก่อนนะสมมตินะ โอเคนะครับพอเราอยู่ชั้นที่สามนะครับมันก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่สองคนนะเราก็ต้องทำ quest จาก เอ็น พี ซี สองคนนี่แหละครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี คนนี้คือใครนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะทำ quest ให้ดูนะครับถ้าเป็นชั้นสามนะครับเราจะมี quest อยู่สองอย่างนะครับวิธีการทำ quest ชั้นที่ถูกวิธีนะครับสำหรับคนเล่นใหม่ๆเลยนะครับเริ่มจากเลเวลหนึ่งเลยนะก็เราควรที่จะรับ quest ครับสอง quest พร้อมกันนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้ครับแล้วก็ quest นี้นะครับเป็น quest collect item นะครับเป็น quest ของสะสมนะแล้วก็กดรับมาเลยนะ วิธีการรับ quest นะก็นี่เลยครับ รับแค่สอง quest ครับแต่ละชั้นนะถ้าผมรับ quest แล้วนะผมก็กด auto quest ครับมันก็จะทำการจัดการทำ quest ให้เรานะ มันก็จะปราบมอนทำอะไรของมันไปเรื่อยๆนะครับส่วนภารกิจ quest ก็ด้านซ้ายมือครับ เราดูตามที่แบบว่าตัวละครเราแบบไปตีมอนแล้วก็มันก็จะขึ้นนะครับเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามอะไรพวกนี้นะ ปราบมอนก็ จำนวนเท่ากับชั้นของสะสมก็จำนวนเท่ากับชั้นนะครับถ้าชั้นยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าชั้นห้าสิบก็เราก็ต้องปราบมอนห้าสิบตัวนะอย่างละห้าสิบตัวแล้วก็ไอเทมของสะสมนะครับเราปราบเสร็จแค่แค่ quest เดียวนะครับ เราจะรายงานทีละ quest นะ เอาจริงๆนะครับ วิธีรายงานก็รายงานทีละ quest ครับ ต่อไปนะครับ ผมก็เหลือ quest ของสะสมนะ ยังไม่ครบนะ เอาเป็นว่านะครับทุกคนนะ ของผมยังไม่ drop เลยนะ เห็นไหมแค่สามชิ้นเองนะ เพราะว่าเลเวลของผมนะครับ มันสูงเกินไปนะ แล้วเราลงมาฟาร์มชั้นต่ำๆ อัตราการ drop มันก็เลยแบบว่าต่ำลงนะครับ ทำไมมัน drop ยากจัง drop ยากมากๆเลยนะ พอเลเวลสูงๆเนี่ยลงมาชั้นต่ำๆเนี่ย drop โคตรยากเลยนะทุกคนนะ เอาเป็นว่านะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเวลานะทุกคนนะ มันจะมี quest นะครับ limited time นะ เห็นไหมครับ สาม หก เก้า อะไรพวกนี้นะ เห็นไหมครับ มันจะมีแบบว่าให้เราตีบอสนะครับ บอสคอนะครับ เป็นบอสตัวใหญ่ๆนะ บอสที่อยู่ในชั้นนะครับ มันจะเป็นบอสตัวสีเขียวนะ อันที่จริงมันมีนะครับ ที่เรามาแบบว่าหาไม่เจอเนี่ย มันมีคนอื่นฆ่าไปแล้วนะครับ ทุกคน ที่จริงมันมีตามชั้นนะครับ เพราะว่าผมเคยทำ quest แล้วผมไปเจอที่ชั้นที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เจอบอสคอนะ ผมก็ได้ทำการฆ่าครับ สังหารไปเลยนะ อ่ะ โอเคนะครับ ถือว่าทำนานมากๆเลยนะครับ ผมว่าน่าจะ สิบ นาทีได้นะ ในการแบบว่าหาของสะสมแค่ สาม ชิ้นเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการต่อไปนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าหากว่าเรารับ quest จาก เอ็น พี ซี คนไหนนะครับ เราก็ส่ง quest จากคนนั้นนะ เมื่อเราส่ง quest หมดนะครับ โอเค เมื่อเราส่ง quest นะครับ หมดแล้วนะ quest ในตัวนี้จะไม่มีนะครับ จะยังไม่มีนะ เราต้องมาทำ quest กับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับ เทรนเนอร์นะครับ เป็นเทรนเนอร์นะ เหมือนเราเข้าไปแบบว่ามีตัวจำลองนะครับ เป็นเหมือนแบบว่าคนจำลองนะ เราก็เข้าไปสู้กับมันนะครับ ส่วน quest เทรนเนอร์นี่นะครับ มันก็มีแค่ชั้น สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะ quest เทรนเนอร์นะครับ เราก็จะเจอแบบว่า สาม ชั้นเจอครั้งหนึ่งนะ ประมาณนี้ แล้วเราก็มารับ quest จากคนนี้ต่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็น quest ปราบนะครับ เอาจริงๆนะครับ เพื่อนๆครับ ก็เวลาเราทำ quest นะครับ อันที่จริงนะ หนึ่งชั้นเราจะทำแค่สาม quest เองนะครับ หรือ หรือว่านะครับ ผมจะบอกเทคนิคนะครับ อย่างที่สองนะ หรือว่าเราทำแค่ชั้นละสอง quest ก็ได้นะครับ เพื่อที่แบบว่าเราจะไปชั้นต่อไปนะครับ ให้ไวมากขึ้นก็ทำแค่ quest ปราบมอน แล้วก็ปราบศัตรูนะครับ เนี่ย ปราบศัตรูในห้องบอสแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วก็ทำ quest ของสะสม แล้วก็ปราบมอนไปด้วยครับ นี่ครับบอสคอนะ นี่คือตัวอย่างนะครับ บอสคอของเราก็เป็นตัวสีเขียวนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเจอก็ตัวเมื่อกี้เลยนะ โอเคนะครับ พอเราส่ง quest ปุ๊บนะครับ warp ชั้นต่อไปของเรามันก็จะเปิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปนะครับ ถ้าหากว่าเรา warp ใน เอ็น พี ซี ไม่ได้นะครับ เราก็ควรที่จะวิ่งไปนะครับ เพื่อนๆนะ ก็เริ่มวิ่งนะครับ แล้วเราก็มารับ quest ครับ จาก เอ็น พี ซี ที่อยู่ในชั้นนั้นๆเลยนะครับ รับจากคนไหนแล้วก็ส่งกับคนนั้นเลยนะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำให้มันไวๆนะครับ เราก็รับแค่ quest ปราบมอนเฉยๆนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วก็อ่าสมมตินะครับ พอเราทำเสร็จนะ พอเราทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมทำให้ดูชั้นนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำ quest ปราบมอนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไปส่ง quest นะครับ ทุกคน สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ ผมจะไม่รับ quest ของสะสมนะครับ ผมก็จะรายงานไปเลยนะ รายงาน quest ปราบมอนไปเลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บ นี่ครับ มันยังให้แบบว่าให้เราทำ quest ของสะสม ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องสนใจ เรารับ quest ปราบเลยครับ แล้วก็สามารถย้ายไปได้นะครับ ผมก็จะไม่ย้ายนะตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะกลับเมืองก่อนนะครับ ทุกคนนะ โอเคนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ก็คือ เอ็น พี ซี ที่ใช้ transfer นะครับ ใช้ warp ไปชั้นต่างๆ ไปสถานที่ต่างๆนะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับว่าเราสามารถ warp ไปที่ไหนได้นะครับ ห้อง quest dungeon เราก็สามารถ warp ไปได้นะครับ ทุกคน นี่ครับ quest dungeon นะ เห็นไหม นี่คือห้อง quest dungeon นะครับ แม้แต่ห้องอีเวนต์เองก็สามารถ warp ไปได้นะครับ แล้วก็ชั้นต่างๆนะครับ ถ้านะครับทุกคนนะ พลัง Battle Power ของเรานะ ไม่ถึงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีแดงๆนะ เราจะไม่สามารถ warp ไปได้นะครับ ถึงแม้ว่าเรามี quest ในชั้นนั้นก็ตามนะ เราจะไม่สามารถ warp ไปได้นะครับ เราก็ต้องไปที่ชั้นที่เราสามารถ warp ไปได้ แล้วก็วิ่งไปเอานะครับเพื่อนๆ อ่ะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักห้อง quest dungeon นะครับ ก็เราเข้ามาที่ warp ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ warp ไปที่ห้อง quest dungeon นะ พอดีนะครับ มีเพื่อนๆนะครับถามมานะครับว่า Quest Dungeon Manager นะครับ รอยคนนี้นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย คนที่ชื่อรอยเนี่ย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ห้อง Quest Dungeon นะครับ เพื่อนๆนะ ถ้าหากว่าเรารับ quest ชั้นไหนไว้นะครับ เพื่อนๆครับ เราก็มาดูนะครับที่รายละเอียดเห็นไหมครับ ที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับ มันก็จะบอกอยู่ที่ชั้นสี่นะ Quest Manager นะครับ นี่ เราก็ไป warp ที่ เอ็น พี ซี นะ ถ้าหากว่าเรา warp ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไป warp ที่ เอ็น พี ซี นะครับ เอาเป็นว่านะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ วิธีไปห้อง Quest Dungeon นะครับ เราก็มาที่ เอ็น พี ซี Warp นะ ก็ Quest Dungeon นะครับ ก็สามารถ transfer ไปได้นะครับ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ไม่ต้องใช้พลัง Battle Power นะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ก็ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ผมก็สามารถแบบว่าแนะนำกระชับที่สุดแล้วนะครับ อาจจะละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องผมก็ช่วยกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครแชร์คลิปได้ก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ